สวัสดีค่ะพี่น้อง มาได้อจ้ะพี่น้องตำถาดตำถาดกับปิ้งปลาแซ่บๆนำกันค่ะตำมะฮูแบบบ้านๆจ้ะพี่น้องกินกันหลายๆคนแซ่บๆเด้อจ้ะใส่หอยดองพร้อมเข้าไป
พี่น้องบ่มีข้าวปุ้นแล้วนะพี่น้องเนาะ
น้องกินกับข้าวเจ้า
ใส่กลางก่อนนะ
จะเอาตัวนั้นเลย จะเอาตัวใหญ่ อืม
เนี่ยเขาอันนี้ก็เพราะว่ามันนี้ไหม
เอาไปให้พี่น้องกัน พี่น้องกำลังมา มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มันอยากติงเลยพี่น้อง ลืมขากล้อง มันอยากสั่นจักหน่อยเด้อจ้ะ ขากล้องลืม
บ่ว่าแต่กล้องสั่นเด้อค่ะ คนก็สั่น
คนหิวข้าวอยู่นะ
คนหิวข้าวค่ะ
ข้าวเช้าอันนี้
อืม
ทั้งเช้าทั้งเที่ยงนำกัน
ข้าวเช้าคนเที่ยงร่วมกันเลยเนี่ย คนดูคนหมั่นให้ใจละ
อ่ะพอพออุ้ยซื้ออันนั้นเดี๋ยว
หืม
อุ้ยซื้ออันแนวมาตัดไฟเดี๋ยวที่นี้เห็นเขาว่า <laughs> เนี่ยตัดไฟเขามาตรวจไฟนะก็ซื้ออยู่หรือไม่ซื้อ
ไผมา
ไปถามอย่างปุ๋ยคือบ่ถามข่อยนี่
เขามา แล้วแล้ว
เอามาเลย
เมื่อนี่เรื่องเราบ่เอาคือแต่เราบ่เอาเราบ่มีเงินเนาะ
มันสิมีเงินเนาะ
อืมแต่เราบ่เอาเนาะ
ไฟบ่ไหม้อ๋อหมูสวรรค์มากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง กินหลายคนแซ่บๆจ้ะ อันนี้น้ำจิ้มหมูสวรรค์พี่น้อง
ไม่ทางสารนะถ้วยนะ
เอ้ย
เจ้าประเดก
แจ่วปลาแดกเมี่ยง
ตำเมี่ยง
อืมเอาอีกเลยเหรอ
หมอ
บ่
มันมาเล่นนะเมื่อกี้
เมื่อล่ะ
เมื่อแล้ว
มาละมาเลยพี่น้องบ่ได้ท่าได้คนหิวเลยเนี่ย
เพิ่งมาอยู่นี่นะ
อืม
ตำบักหุ่งสาวลาวบ่
เดี๋ยว
โจกยางพี่น้องแต่เช้าผม แล้ว
โอ้
เลยบ่ได้กินข้าวเช้า
สิบห้าสิบห้าดาวแดงบ่
ตั้งแต่ตีห้า
ก็เลยทั้งเช้าทั้ง
ก็ซอยเจ้าบาทนี่
เที่ยงพร้อมกันจ้ะพี่น้อง
โอ้
พอซื้อไว้อยู่ยามนี่เนาะ
มากิน
พัน
ได้ได้
นำกันหลายๆคน
เถอะเบอร์พันเถอะ
เงินก่อน
แซ่บๆจ้ะ
พันร้อย
อืมไปซื้อมาไว้เลยไว้ยามนี้เลยยามนั้นมันจังบ่ได้อันยาก
สองศอกเลย
อืม
บ่กินหน่อยโมลี
มันเมื่อยหรอ
เมื่อ
คือบ่ได้ไปโรงเรียน แข่งวิชาการ
อืม แต่มันคือแก้ศูนย์แก้รอง
ง่ายคือแก้ผ้าใครละบอกยังวน
แก้ผ้ามันง่ายเลยมันว่า
โอ้ยห่ามเง
กินนำกันหลายคนแซ่บๆจ้ะพี่น้อง
ย
แม่พูดมันเลยนะ
มะกอกมันตำหูแซ่บนะ
ไป
มะกอกมันมันบ่ฝาด
อืม
อืม
ก่อนเบิดเหรอ บ่หล่น
พูดอะไร
อยู่เถียง
อืม
ใส่ใส่หนวดด้วยฮะ
อืม มันบ่ฝาดเนาะ
อืมบ่ใส่มะนาวเขา
อืม
ไม่อย่างไรเนี่ยนั่น
หอย เป็นยังไง
หอยดอง
ใส่ดอก บดก
อืม
หากเป็นปีที่สอง
เป็นง่าเดียว
อืม
ง่าออกมาทางพี่เนาะ
อืม
ทางน้ำสร้าง
เก็บไปสองถุงมือแบบ ไปขอนปะคอลูกชายลูกไปกินซับไปใส่ถุงถุงไป
ตกเป็นงานบ่
ตำบ้านๆตำใส่มะกอกแซ่บๆพี่น้อง ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ขอบคุณค่ะ